สวัสดีค่ะ วันนี้คุณยายจะมาทำขนมบัวลอยนะคะ บัวลอยสามสี มีสีขาว แล้วก็สีเหลืองฟักทอง แล้วก็บีทรูท บีทรูทเป็นสีชมพู เป็นบัวลอยสามสีค่ะ เดี๋ยวคุณยายจะมาปั่นฟักทอง เอาน้ำมาละลายกับแป้งข้าวเหนียว ปั่นบีทรูท เอามาทำสีชมพู คุณคุณยายล้างมือเรียบร้อยแล้วนะคะ ขอขยำกับมือค่ะ เพราะว่ามันไม่ถนัด <laughs> กับถุงมือ สีฟักทอง ต่อไปคุณยายก็จะทำสีบีทรูท สีชมพู เดี๋ยวปิดอันนี้ไว้ก่อน ผ้าปิดไว้ก่อน อันนี้สีบีทรูทนะคะ เดี๋ยวเรามาปั้นกันเลยค่ะ เอาแป้งมามาโรยหน้า อันนี้คุณยายเอาแป้งมันนะคะ ใส่ไว้ในถาดนี่ค่ะ อันนี้เรียบร้อยแล้ว เสร็จแล้วครึ่งถุง อันนี้บีทรูทนะคะ ต่อไปคุณยายก็จะทำฟักทองทีนี้ เดี๋ยวกลิ้งอย่างเงี้ยไม่ให้เขาติดกัน ให้แป้งเขาไปเคลือบ นี้ค่ะ ได้แล้ว ต่อไปคุณยายก็จะทำสีเหลืองสีฟักทองนะคะ สีฟักทองสวยนะ เหมือนน้ำส้มเลย ปั้นสองอัน นี่ค่ะเพื่อนๆทุกคน กว่าคุณยายจะปั้นขนมสามสีเสร็จ ปาเข้าไปสองทุ่มครึ่ง แล้วพรุ่งนี้เราค่อยมาทำขนมทำน้ำหวานกัน มาต้มบัวลอยกัน เดี๋ยวเรามาดูพรุ่งนี้นะคะ นี่ค่ะใส่อย่างนี้ไปเลย มันแข็งดีอยู่ เพราะว่าข้าวเหนียวเวลาเราปั้นไว้แป้งข้าวเหนียวเวลาเราปั้นไว้ ปิดไว้ข้ามคืนก็ไม่มีปัญหาค่ะอุ้ย นี่ใส่ต้มไปเลย เดี๋ยวรอเขาเดือดแล้วเขาก็ลอยขึ้นมาแล้วก็เราก็มาตักใส่นกน้ำนกน้ำเย็นน้ำตาลก้อนน้ำตาลน้ำตาลตาลมั้งเนี่ย พามชูการ์อันนี้คุณยายแช่ไว้ในน้ำอุ่นในเนี่ยให้เขาละลายเมื่อกี้ แช่ไว้ในน้ำอุ่นละ เห็นไหมดูซิเขาลอยขึ้นมาละเขาลอยขึ้นมา รอสักพักให้เขาสุกถึงข้างในก่อนง่ายๆค่ะทำขนมบัวลอยนี้แบบปั้นก็ง่าย อันนี้คุณยายทำคนเดียวสามสีเมื่อคืน วันนี้ไปวัดกันค่ะเพื่อนๆทุกคน แล้วเราก็มาตักนอกน้ำเย็น สุกละสีเหลืองค่ะ รู้สึกว่าเยอะนะเนี่ย สุกละ ตักเลยค่ะ สีเหลือง นกน้ำเย็น เห็นไหม สีชมพูเวลาเราใส่ทีหลังเพื่อน น้ำเขาจะออกสีชมพูเลย ต่อไปก็ต้มน้ำเชื่อมค่ะ อันนี้อย่างที่คุณยายว่าแหละ น้ำสีเหลืองเพราะอะไร เพราะว่าคุณยายใส่น้ำตาลก้อน เนี่ย ต่อไปก็ใส่น้ำตาลทราย ใส่น้ำตาลทรายก็คือต้องกะเอานะคะ ใครชอบหวานไม่ชอบหวานก็แล้วแต่เนาะ กะเอาจ้ะ เนี่ยใส่เกลือครึ่งช้อนชา ใส่เกลือลงไปก่อน ใส่สามกระป๋อง สามกระป๋องนะคะ นี่มะพร้าวอ่อนอือหือสวย ใส่กลิ่นใบเตยลงไปด้วย สองหยด หอมไหม ไม่มีใบเตยเอากลิ่นใบเตยใส่ก็ได้นะคะ หอมไหม เรียบร้อยค่ะ ก็เหลือแต่ว่าจะเอาขนมลงไป แต่ตอนนี้คุณยายยังไม่เอาลงไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวใกล้ไปวัดก่อนแล้วค่อยอาบน้ำแต่งตัวก่อนแล้วค่อยเอาใส่ค่ะ อ่า เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ บัวลอยสามสี บีทรูท ฟักทอง แล้วก็สีขาวใบเตย เตรียมตัวไปวัดกันค่ะ ไปเลยค่ะ ไปเจอกันที่วัดนะคะ ไปทำบุญด้วยกัน บุญเข้าพรรษาค่ะ บัวลอยสามสีค่ะ คุณยายมาจากวัด สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกคนนะคะ เอาบุญมาฝากค่ะ